เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
งานบวชแน่นอน
แห่
โอ้
แห่แล้วไปโห
อ๋อ
อ๋อ
ย
อันนี้อันนี้พ่อนาคบิวเหรอเนี่ย
สวัสดีจ้า
ช่วงนี้พ่อนาคลำหนึ่งกระเบื้อง ชับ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 พรุ่งนี้จะบวชแล้ววันนี้ปล่อยให้เต็มที่ไปเลยครับผม
อ๋อ จะบ้าเหรอต้องสำรวมนิดนึงแกก็เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
จะสำรวมใช่ไหม
ครับผม
ร้องเพลงให้ซึ้งกินใจสักเพลงหนึ่งก่อน
ร้องเพลงซึ้งกินใจ
ครับผม
เออ
สบายอยู่แล้ววันนี้เป็นงานของนาคเองนะฮะวันนี้เต็มที่เลย
ใช่
เมื่อกี้ก็บอกไม่รู้ชื่ออะไรเลย
ครับ
อะไร
นักบิวนักบิว
อ่าครับ
ก็จริงๆแล้ววันนี้นะ
สักหนึ่งงานเพลง
โอเคเดี๋ยวขอร้องเพลงสักหนึ่งงานเพลงแล้วกันนะครับ
จ้า
ท่านใดที่มีจิตใจเมตตากรุณานะจะมอบรางวัลรางวัลให้นาคกำพร้าคนนี้ก็ได้
แล้วเกียร์ นาคร้องเสร็จแล้วเคลียร์ค่าตัวให้กูด้วย
ไม่ไม่ได้มาช่วยเหรอจ๊ะนะ
แวะมาดู
สวัสดีจ้า
มึงอย่าไปหวัดดีจ้าเดี๋ยวเราเป็นนาค
อ๋อเหรอ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่
วางตะเกียบปรบมือกันสักนิดครับผม
พันแปรเลื่อยไป ลำบากอยากใจไม่ไหวเว้นวัน
พอครับพอแล้วพอแล้ว
วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่ลบลาคาฟันอายุของสันเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลกลงไปไม่ขอใยดี
นาคโชว์ลูกคอเยอะๆ
ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้แน่ชัดตัดใจหนี ขอบวชอีกที่หาที่สงบใจ
บวชให้ใครมั่ง
บวชให้พ่อแม
อ๋อ
่ ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้
อ้อน เราบวชบ่อยหรือเปล่าเนี่ย
อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำพี่จ๋า
ท่อน ท่อนต่อไปขัดว่าอะไรวะ
บวชพระละดีไม่มีเรื่องยุ่ง
อ๋อ ดีดีดี
ได้บุญสุขใจ
ไม่ได้เนื้อดิ
ท่องสวดมนต์ไปให้บุญพลอบงาม บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่
ถ้าดีอะ
ถ้าสำบายดีขอบวชประจำ
สมบัติ
แม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ
ลูกคอด้วย
นั่งกันเงียบนั่งกันเฉยเชียวนะจ๊ะนาจ๋า คุณแม่จ๋า
พ่อนาคอ้อนอะไรนักหนาเนี่ย
ทำไมล่ะ
ปล่อยให้คุณแม่ก็นั่งทานอาหารก็ไปก่อน
ออกขอโทษ
บอกคุณแม่ด้วย
บอกว่า
เวลาทานอาหารเอาแมสออกจากปากก่อนนะแม่เดี๋ยวจะกินไม่ได้
แกกินได้
ใครจะบ้ากินทั้งแมส
ไม่รู้เห็นก็ใส่ไว้
บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณ
ดีนะพ่อแม่มึงยังอยู่ด้วย
พี่ป้าน้าอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงาม
โอ้โหสอนเพชร
บวชพระแล้วได้ไปหลวงพี่ถ้าสำบายดีขอบวชประจำ
เกลียดคำนี้มาก
แม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย
ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคด้วย
ขอบคุณจ้า
ในวันรุ่งพรุ่งนี้พ่อนาคของเราก็จะได้สำเร็จเป็นองค์พระ
ขอบคุณฮะ
ดูสินะร้องเพลงจนเจ๊เอาหมาไปนอนแล้ว
อะไรนะ เอาหมาไปนอนก่อนแล้วค่อยมาดูต่อนะจ๊ะ
เสียงมึงเนี่ยสามารถกล่อมหมาให้บันเทิงได้อะ
ปรบมือด้วยครับแขกผู้มีเกียรติครับรออะไรครับเนี่ย ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยนะครับ
อันนี้พ่อนาคชื่ออะไรนะ
อะไรนะพ่อนาคพ่อนี่พ่อนาคโหนงฮะ
เอาไม่ใช่พ่อนาค
พระบิวไม่ใช่เหรอ
เจ้าของงานเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเป็นนาคกำพร้ามาอาศัยเขาบวชเฉยๆครับนะ
นาคกำพร้า
อ้าว
ครับผม
ที่บอกว่าพ่อมึงโดนหมาบ้ากัดตายนะ
นั่นแหละจ้าบ้าโดนกัดแต่ยังไม่ตาย
เฮ้ย
ยังไม่ตาย
ตอนนี้รักษาหายแล้วเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งเดียวเดินอยู่เนี่ยพ่อผมอะ
ไม่บาปกรรม
แกจะบ้าเหรอเออบาปกรรมจริงๆเลย
แต่แต่เราก็ตั้งใจจะบวชให้พ่อเราไง
ครับผมบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
วันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคด้วย
จ้า
แล้วก็เราจะถือว่ามาอาศัยใบบุญของพ่อนาคเขาของท่านเจ้าภาพเขา
ครับ ใช่
ท่านี้ถ้าเกิดเราถามจริงเคยบวชยัง
เคยบวชไหมเคยบวชเนนมาก่อน
เคยบวชเรียนมาก่อน
เคยบวชเนนแต่ไม่เคยบวชพระจ้า
บวชเนน
ครับ
ไม่เคยบวชพระ
ไม่เคยบวชพระ
แต่ตามที่เราเคยเล่นตามงานต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ว่าการเป็นเจ้าภาพเนี่ยกว่าจะแบบสำเร็จไปงานหนึ่งเนี่ยมันจะมีความลำบากใจไหม
อ๋อ ลำบากใจที่ให้พี่ใหญ่ครับผมนะ
ลำบากใจยังไงล่ะคุณน้อง
การจัดงานแบบนี้นะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคุณพี่
เอาแล้วเข้าตับนี้แล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเข้าตับนี้แล้ว
พูดไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าการจัดงานแบบนี้การจัดงานใหญ่โตแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะจะบอกไว้ก่อน
โอ้ยโอ้ย
มันยังไงอ่ะ
มันต้องหนักอกหนักใจมากสำหรับท่านเจ้าภาพครับผม
บ้าเหรอมันจะหนักใจอะไรแล้วคนมาบวช
เอาหนักใจดิหนักใจดิพี่ใหญ่
มันหนักใจอะไรบ้าง
เอาการ์ดที่เชิญไปไม่รู้จะมีใครมาบ้าง
เฮ้ย
โต๊ะจะพอนั่งหรือเปล่า
เฮ้ย
ดนตรีจะเล่นดีไหม
เฮ้ย
อาหารจะถูกปากหรือเปล่า
นะ
ไหนจะต้องมาหนักอกหนักใจเรื่องแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานดิ
แขกมาก็ดีแล้วหนักใจอะไรล่ะ
ก็ดีแล้วล่ะแต่ว่ามันมีหลายประเภทแขกเนี่ย
เอ้ยแขกมีหลายประเภทด้วย
หลายประเภทสิพี่ใหญ่
มันมีอะไรบ้างวะ
ประเภทแรก
ยังไง
ใส่ซองสองร้อยแต่แรกเป็นแบงค์ย่อยมาทั้งหมด
เออ
วะ
เอ้าซองก็ใหญ่ๆไงเออ
ซองใหญ่ๆบ้าอะไรล่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาดนตรีเล่นไม่ดีเอาออกยี่สิบอาหารไม่อร่อยเอาออกอีกสี่สิบ
แม่
เฮ้ย
แดนเซอร์มันไม่พอออกอีกหกสิบ
โอ้
เหลือเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
แปดสิบไม่บ้า
เออ
แล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่ใช่ประเภทที่สอง
ยังไง
ประเภทนี้เขาเรียกว่า
นึกนึกก่อนนึกก่อน
ว่า
ไอ้กูลืมเดี๋ยว
พี่ใหญ่
ประเภทแขกไม่ได้รับเชิญแต่ว่าบังเอิญมีเพื่อนเยอะ
เฮ้ย
มันยังไง
พวกนี้ครับผมนะอาหารไม่สิ่งที่มันปรารถนา
อ่ะ
สุราเท่านั้นที่มันต้องการ
เอา
ตอนนู้นที
อ่ะ
ตอนนี้หน่อย
อ่ะ
ตอนไหนกึบเดียว พอเมาได้ที่นั่นแหละ
ทำไม
ต่อยกันหน้าเวทีเจ้าภาพแม่งเดือดร้อนอีก
ไม่มีไม่มี
งานนี้ไม่มี
มี
ไม่มีเหรอ
มีอีกไหมไม่ไม่อุ้ย
แล้วแล้วแล้วแขกอะไร
บางบางโต๊ะเด็กเยอะแยะมากมายมีอีกไหม
ทำไมอ่ะ
เออพวก
อ๋อเด็กเยอะแยะช่างมันอันนี้ข้ามเลยพี่แค่สองประเภทพอ
อ้าวเหรอ
ไม่มีอย่างอื่นเลย
ไม่มีแล้วพี่หมด
ไอ้แล้วแล้วที่เราการที่เราจะบวชจะเรียนเนี่ยเราแต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวพี่เขาจะหาว่าเรามาล้อเลียนเขา
ไม่ได้ล้อเลียนฮะ
ก็ดูที่พี่เขานั่งเนี่ยบางคน มองมาแล้วตาแดงเลยนะ
โอ้ยตาแดงนี่มันมีมันมีไม่มีกี่อาการหรอกพี่ตาแดงเนี่ย
แล้วมันมีกี่อาการครับ
มีสามอาการฮะ
มีอะไรบ้าง
อย่างแรกง่วง
อ่ะสอง
เมา
สาม
เย็นมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อะไร
อย่างที่หนึ่ง
ไอ้ง่วง
สอง
เมา
สาม
เซ็นเซอร์ซะด้วย
หนึ่ง
ง่วง
สอง
เมา
สาม ไอ้หน้า
อะไร
กูถามจริงอะ
อะไร
ไหนมึงก้มหัวสิ ไอ้เชี่ยมึงไปนอนที่ไหนมาให้หมาแทะหัวเนี่ย
มึงจะบ้าเหรอมันเป็นการแสดงก็ข้อแบบนี้แหละเออ
กูเห็นมึงแต่งตัวทีแรกกูนึกมึงมาตั้งศาลไอ้บ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่พาเมื่อไหร่ละแกก็เออจริงๆเลย
ละ
เป็นนาคเป็นนาค
และการที่เราจะบวชนาคเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยเนี่ย เราจะต้องมีศีลอยู่แล้ว
มีศีลถ้าพนาผมก็มีศีลฮะ
ลังว่าศีลตั้งสิบแปดข้อสิ
สิบแปดข้อมันเยอะไปเอาห้าข้อได้ไหม
โอ้โห มันเยอะเกินไปพี่
ถ้าห้าข้อพอจะจำได้
อะไรนะ อ่ะเอาห้าข้อได้คนปกติคนปกติควรจะมีไว้ห้าข้อ
ห้าข้อนะ ครับผม
มันมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกปานาครับว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกวันอันนี้ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ย ย่อย่อ
อธินาครับว่าห้ามลักทรัพย์แต่ตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไร
What's up?
มุสาครับว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดซ้ำแหละอันนี้ก็ไม่เป็นไร
Yeah.
สุราที่เขาแปลว่าเหล้าแต่เขาซื้อให้เราอันนี้ก็ไม่เป็นไรกาม
หมดยังเนี่ย
ยังเหลืออีกข้อหนึ่งไอ้สัส
มึงก็ข้ามตลอดไอ้นี่
มึงก็ มึงจะรีบ มึงรีบทำไมเราไอ้บ้า
รีบว่าอะไรมือกองให้กูตกใจเลย
มันยังเหลืออีกข้อหนึ่ง
ข้อสุดท้ายนี่สำคัญนะพี่
มันสำคัญยังไงมันก็เท่ากันหมดแหละ
กาเมสุวิสาจำไว้หนาลูกเมียเขา
อ๋อ
แต่ถ้าผัวเขาไม่อยู่ เราจงรีบเอาเข้าโรงแรมครับ
ใจเย็นพ่อนาค
อะไรไงของมันวะ
อะไรนะ
ใจเย็นพ่อนาค
ใจเย็นใจเย็นได้ไงเราอยู่ๆปูขึ้นมาเล่นแบบนี้เลยกูตั้งตัวไม่ทันเลยพี่
แล้ววันนี้
อะไรอีกอะ
ที่นาคจะบวชเนี่ยใครมาทำขวัญนาค
อ๋อนี่มึงใครนี่มึงถามเยอะจังเลยเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็สงสัยเหลือเกิน
อยากรู้ใครมาทำขวัญนาค
เดี๋ยวมึง ใครเนี่ยใคร พี่ใหญ่ไหมเนี่ยเออถามได้ว่าไงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องเคลียร์ค่าตัวกูด้วยนะกูแวะมาดูเฉยๆเนี่ย
ได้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 
เนี่ยใครมาทำขวัญนาควันนี้รู้ไหม
ไม่ไม่รู้เลยวันนี้ไม่รู้ไม่รู้ใครมาทำขวัญนาค
เพราะว่าหมอทำขวัญเดี๋ยวนี้จ้างแพงนะ
ช่างแพงครับ
โอ้อย่างพี่พี่บูลทศพลนี่ก็แพงแต่ว่าก็ถือว่ามีคุณภาพ
ครับ ครับ
ยิปซีศรีสาครอย่างเงี้ย
ครับผมแพงไหม
สีไพไทยแท้ที่ตอนนี้เล่นหวยอย่างเดียวครับไม่ได้รับ
ครับผม แล้วพอจะมีถูกถูกไหม
มึงอะถ้าเกิดมีลูกมีหลานจะบวชมึงบอกกู
จริงไหมทำขวัญนะ
กูทำขวัญนาคได้
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
ตอนนี้ถ้าเกิดท่านใดนะมีลูกมีหลานอยากจะบวชนะจะหาหมอทำขวัญสักคนบอกพี่ใหญ่ได้เลย
ครับผม
ราคาไม่แพงทำลองลองทำให้ดูสักหน่อยได้ไหม
ลองลองสักหน่อยได้ไหม เออเออ
ว่าทำเป็นจริงเปล่า
พ่อนาคเอ๋
โอ้ย แค่เอ้ยก็คุ้มแล้วอ่ะ
ลงนี้แล้วนะที่พ่อนาคจะไม่ได้เป็นคน
อ้าวเดี๋ยวนี้
พ่อนาคจะเข้าสู่วังวนของพระศาสดา
อ๋อ
อ๋อ
แต่คืนนี้ยังพอมีเวลานะพ่อนาค
ไปไหนวะน่ะ
มึงจะบ้าเหรอเออ
ก็ไปสั่งเสียคนที่เขารัก
อ๋อแกก็บอกไปดิแหมเสียงดีจริงๆเลย
คนที่เราเคารพไง พ่อนาคเออ
โอ้โห
พอละมั้ง
ไม่สั้นจังเลยแกทำยังไงเนี่ย
พ่อนาคเอ๋ย
ขอบคุณ เอ้ย
ขวัญมาหรือยัง
มาแล้วจ้า
ขวัญมาหรือยัง
มาแล้ว
สงสัยขวัญยังไม่มา สงสัยแอบนั่งดูดมาอยู่
ขวัญนี่เลยไม่แอบดูดม้าแกกันนี่เออทำดีๆทำดีๆเดี๋ยวมีคน
ขวัญ ขวัญไม่ใช่ไอ้ทัน
ไอ้ทันไอ้ทันอยู่ไหน
ว่า ไม่มีไม่มีไม่มีขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณด้วย
ไอ้ที่วงเล้าฉาน อาหารการกินวันนี้ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ต้องขอโปรโมทให้เปียกปอเปียกโภชนาใช่ไหมครับ
ครับผมอาหารอร่อยมากครับผมนะหลายอย่างเลยท่านได้ชิมดูแล้ว
ใช่ไหมพี่ เปียกโภชนาใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่ปกติแล้วผมประกาศขนาดนี้ห้าร้อยต้องได้แล้ว
ครับผม มึงจะเอาตังค์ก็ขอไปจริงๆตรงๆเลยพี่ใหญ่เออ
ทำไมอ่ะแล้ววันนี้ได้กินอาหารนะข้างหลัง
จริงๆเลย ได้กินแล้วครับผมนะไม่ทราบว่าท่านได้ลองอันนี้หรือยังฮะ
อะไรครับผม
อ่า แกงส้มแกงส้มแปะซะ
อ๋อแกงส้มแปะซะ
แกงส้มแปะซะ
ไอสัตว์ขึ้นมาแกงส้มกูนึกว่าแกงส้มดอกแคเลย
โอ้
โต๊ะจีนมันพ่อมีแกงส้มดอกแคกูนึกอย่างนั้นไง
มันจะบ้าเหรอแกงส้มแปะซะดิพี่
แกงส้มแปะซะมันเป็นยังไง
โอ้โหหวานนี่ก็บัวลอย
โอ้ยบ้า
เจ้านี้เหรอ
ไม่ใช่เจ้านี้เจ้าอื่น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วลองกินนี่ยัง
อะไรอ่ะ
ปลาช่อนลุยซ่อง
ลุย ลุยสวน
ลุยสวนเหรอ
จะลอยทำไมให้โสเภณีแตกตื่นไอ้บ้า
โอ้โหจริงๆเลยเชียวและอย่างเมนูนี้เด็ดมาก
อะไรอ่ะ
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
เฮ้ย
พี่เชื่อไหมตัวเดียวในสิบคนที่กินจะไม่หมด
โอ้โหปลาตัวใหญ่
ปลาเน่า
เจ้านี้เหรอ
ไอ้หนุ่ม
เจ้านี้แหละพี่
เจ้าพี่
เฮ้ย
พี่กระทืบมาเลย
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นหมดแล้วเนี่ยมึงนึกอะไรก็เล่นมึงนึกอะไรก็เล่นเนาะ
แล้วได้ไงที่แบบดึงตะเกียบจิ้ม
อะไร เอาเอาไว้ไงเล่าว่าคิดไม่ทันแล้วพี่ ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณพี่ใหญ่นะครับวันนี้เล่นกันแถวบ้านก็มาช่วยกัน
อ่ะ เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณกูดิ
อะไรนะ
เคลียร์ค่าตัวให้กูด้วยดิ
โอเคครับผมนะ
มึงบอกตะวันนะบอกตะวันบอก
ครับผมหัวหน้าฮะเดี๋ยวไงแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันนะหัวหน้าให้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเอาแค่วันนี้ก่อน
เอาแค่วันนี้เดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวเคลียร์ค่าตัวให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับผมนะ
หมื่นหมื่นห้า
ครับคำใดไม่สุภาพ หรือวาจาใดที่ไม่สุภาพนะครับผมต้องกล่าวขออภัยด้วยไม่คิดที่จะล่วงเกินนะอ่าเป็นอย่างใด
ครับผม ก็ถือว่าเป็นสีสันหน้าเวที
ครับผม
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
ครับ
วันนี้ทราบว่าไม่มีวิธีการใดๆ
ครับผม
นะครับก็ใช้คำนี้ของพวกเราแล้วกันนะครับ
ครับ
แทนคำขอบคุณของท่านเจ้าภาพ
ครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เดินทางกลับมาเอ้ยที่มาร่วมงานวันนี้
ครับ
จงประสบแต่ความสุขนะครับสมหวังในทุกสิ่งนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับอายุวันนะสุขภระธนสารสมบัตินะครับอ่ะเรามากรวดน้ำด้วยกันนะครับ
ไม่มีไม่มีแบบพูดแล้วเราพูดตามคำท้ายอะไรอย่างงี้เหรอ
ไอ้เหี้ย เอาซะยาวเลยกู
เอาเอาเลยเหรอ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านพระนาคด้วยมึงขับพ่องไหนหน่อยนะ
นะ ไม่ไม่มีอวยพรแบบเราพูดคำท้ายตามอะไรอย่างงี้เหรอ
ไอ้นุ่น ไอ้นุ่นจะเอาจะเอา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 สักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ
โอเคครับ
ขอขอบคุณ
คุณ
คุณ
มาแล้วเอาให้คุ้มไหม
เอาเลยแกเอาเลย
อะไรเล่า
เดี๋ยวผมเข้าก่อนเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวพูดว่าไป
อ๋ออ๋อ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้มา
ครับ